แล้วเราเรายังคิดที่จะไปนะครับเสรีกับประเทศต่างๆซึ่งตอนนี้เราก็มีคู่ค้าต่างๆสำคัญหกประเทศที่เราเรียกว่ากลุ่มอาเซียนบวกหกนะครับจีนญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็อินเดีย อาเซียนเราที่ผ่านมาเราก็เรียกว่าประสบความสำเร็จถ้าให้คะแนนห้าคะแนนเนี่ยผมก็เชื่อว่าประมาณสักสี่คะแนนนะครับเราได้ทำ เอฟ ที เอ กับกลุ่มกับห้าเอ่อหกประเทศนี้มีห้าฉบับด้วยกันทำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแต่เนื้อหาของมันนั้นเนี่ยที่ผมไม่ได้ให้อีกหนึ่งคะแนนที่ขาดไปนั้นเนี่ยเพราะว่าเนื้อหาของมันนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้เสรีอย่างจริงจังนะนะครับทุกประเทศก็ยังใช้ลักษณะที่ว่ามีความคิดเดียวกันก็คือว่ากับเพื่อนบ้านเราอาเซียนสิบประเทศเราเปิดให้เสรีเต็มๆเลยนะครับแต่ว่าสำหรับ อะไรเพื่อนสิบประเทศนี้เราถือว่าเป็นพี่น้องครับเราเปิดให้พี่น้องเนี่ยเต็มที่นะครับแต่ว่าเพื่อนบ้านอีกหกคนเนี่ยเราเปิดให้แบบ พอสมควร และทุกคนก็จะแอบไปทำ นะครับเป็นความตกลง เอฟ ที เอ แบบรายประเทศอย่างไทยเราก็ไม่ใช่แอบทำนะครับจริงๆเราไทยไทยเราทำไว้กับญี่ปุ่นก่อนหน้านั้นแล้วเราถึงไปร่วมกับอาเซียนทำกับญี่ปุ่นอีกฉบับหนึ่งนะครับเวลาที่เราทำเป็นสองประเทศด้วยกันอย่างสมมติไทยญี่ปุ่นเนี่ยเราก็จะให้มากกว่าหน่อย นะครับเพราะถือว่าเวลาที่เราเจรจากันได้ทั้งสองประเทศใช่ไหมครับเขาให้เรามากเราก็ให้เขามากนะครับแต่พอเวลาเราไปรวมกับอาเซียนอื่นเพื่อจะทำอาเซียนญี่ปุ่น เราก็กักๆเอาไว้หน่อย นะครับ เพราะว่าอาเซียนญี่ปุ่นนี่มันอาจจะมีผลนะครับคือถ้าเราไปรวมกับอาเซียนอื่นแล้วไปทำ เอฟ ที เอ กับคนกับญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะมีผลข้างเคียงบางอย่างนะครับสินค้าบางอย่างที่มันอาจจะไหลเข้ามานะครับจากอาเซียนอื่นโดยผ่านอาเซียนญี่ปุ่นก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็เข้าใจง่ายๆก็คือว่าเราเราถ้าเราทำเสรี เอฟ ที เอ ระหว่างทวิภาคีกับประเทศที่ไม่ใช่อาเซียนเนี่ยเราจะเปิดให้มากหน่อยแต่พอเราไปรวมกับอาเซียนอื่นแล้วก็เข้าไปทำ เอฟ ที เอ เราจะไม่ค่อยเปิดนะนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมถึงบอกว่าไม่ให้ยังขาดไปอีกหนึ่งคะแนนที่จะได้เต็มเนี่ยนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้เปิดอย่างจริงนะแล้วโดยเฉพาะยิ่งเรื่องบริการและลงทุนเนี่ยนะครับในความตกลงที่อาเซียนไปทำกับ คู่ค้าหกประเทศเนี่ยจริงๆเรียกว่าเป็นแบบ cosmetic เลยอะนะครับคือเขียนไว้ว่าเราจะเปิดกันนะนะครับอีกสามปีค่อยมาคุยกันอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบริการลงทุน ยังไม่แทบแทบจะไม่ค่อยเสรีเท่าไหร่เลยนะครับในกรอบของการที่อาเซียนไปทำกับคนอื่นนะครับและตอนนี้ครับกำลังจะมีอะไรที่ยิ่งใหญ่กันหนึ่งคืออาเซียนเราจะขยายออกไปนะครับจากสิบประเทศที่จะเป็นเขตการค้าเสรีเนี่ยที่เรามีไอเดียท่านคงเคยได้ยินทำเป็นสิบสามหรือสิบหกใช่ไหมครับจะเป็นเขตการค้าเสรีของสิบหกประเทศถ้าทำได้นะครับสิบหกประเทศก็จะคืออาเซียนสิบประเทศแล้วก็คู่ค้าเราหกประเทศที่ว่านี้เนี่ยครับจะแบบอิสระหมดเลยครับนะครับบริการลงทุนการค้าภาษีศูนย์หมดนะครับอันนั้นคือไอเดียที่กำลังคิดอยู่นะครับอันนี้ถามว่าเท่าที่ผ่านมาเราทำได้ขนาดไหน ถ้าเฉพาะเรื่องนี้นะครับผมยังให้คะแนนแค่หนึ่งเอง นะครับเพราะว่าเรายังเพียงคุยกันแล้วยังไม่ตัดสินใจด้วยนะครับว่าจะทำขนาดไหนนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมคงจะพูดในภาคหลังว่านะครับเรากำลังจะเริ่มก้าวอีก step หนึ่งนะครับในเรื่องของการทำขยายเขตการค้าเสรีของอาเซียนออกไปครับเพราะฉะนั้นผมคงจบตรงนั้นนะครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับท่านผอสุพัฒน์ครับ วันนี้ท่านก็มาแบบ ถอดหมวก ข้าราชการเลยนะฮะธรรมดากระทรวงพาณิชย์จะไม่พูดแบบนี้นะครับ
พูดอย่างนี้เดี๋ยวไม่มีที่นั่งครับ
ธรรมดาแล้วราชการเนี่ยก็จะพูดว่าทุกอย่างดีหมดนะครับแต่วันนี้ท่านก็มาแบบ แหวกแนวเลยนะครับวันนี้มาแบบเปิดใจพูดกันเลยนะครับ นะฮะก็มีการให้คะแนนกันตรงๆเลยนะครับว่า ในเรื่องความร่วมมือทางเศรษฐกิจของอาเซียนเนี่ย มันมีอะไรขาดขาดบ้างนะครับแล้วก็ ยังมี โดยเฉพาะเรื่องของการเปิดเสรีด้านแรงงานกับด้านการเคลื่อนย้ายเงินทุนนะครับยังยังยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ท่านก็ให้คะแนนด้วยนะครับมีการให้คะแนนด้วยเนี่ยนะฮะ จากห้าเนี่ยได้สี่บ้างได้สามบ้างอะไรนะครับ นั้นอันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะการให้คะแนนเนี่ยผมจึงเดี๋ยวผมจะอยากจะขอถาม ท่านวิทยากรอีกสองท่านด้วยนะครับว่าท่านจะให้คะแนนยังไงสำหรับอาเซียนในช่วง สี่สิบห้า ปีที่ผ่านผ่านมานี้จะให้เกรดอะไรนะครับท่าน ท่าน
เหรอ
ท่านอาจารย์สุรชัยนะครับ
ครับครับครับ ก็คือถ้าเราคำนึงถึงข้อเท็จจริงว่าอาเซียนเนี่ยนะครับเป็นองค์กรที่เป็นจับฉ่ายหม้อใหญ่ นะฮะคือประเทศสมาชิกสิบประเทศเนี่ยมีระบบการเมืองทุกทุกระบบในโลกย่อมาอยู่ที่นี่หมด มีเศรษฐกิจที่แตกต่างกันแล้วก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเรามีศาสนาใหญ่ๆอยู่ในนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นอาเซียนจึงมีปัญหาอุปสรรคมากกว่า อี ยู สิบเท่า แล้วเรายังแบ่งออกเป็นป่าทะเลกันอยู่บน
ครับ
ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยป่าป่าถ้าเราคำป่า
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะพูดใน ครับครับ
และนี่ก็คือเหตุผลไงฮะว่าถ้าเราคำนึงถึงข้อเท็จจริงตัวนี้นะฮะถ้าเรื่องเรื่องการเมืองความมั่นคงนะผมคิดว่าอาเซียนเนี่ยเท่าไหร่เต็มห้าใช่ไหมอ้าวห้าคะแนนครับ
งั้นความร่วมมือด้านการเมืองความมั่นคงนี่นะฮะอาจารย์ให้ให้เต็มเลยฮะ
ครับห้าคะแนนครับ
เราให้สูงมากเลยนะผมคิดว่าคุณนรินทร์คงจะให้ต่ำนะครับเชิญคุณนรินทร์
ผม ผมผมอย่างนี้นะผมให้คะแนนเท่ากับผอ.สุพัฒน์ทุกอย่างเลย แต่ว่าคะแนนเต็มแปด ไม่ใช่ห้านะตอนแรกจะให้สิบมันเวอร์ไปหน่อยเอาแปดเพราะว่ามันมันต้องมันต้องผ่านนิดหน่อย
เชิญเลยครับ
ครับโอเค อันนี้ตาผมพูดมั่งละ คือคืออย่างเงี้ยผมคิดว่า เรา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 ต้องมาดูว่าอาเซียนเนี่ยจริงๆแล้วผู้นำของประเทศต่างๆของเราเนี่ย ผมคิดว่ามีความมุ่งมั่นที่ดี นะฮะ มาได้จนทุกวันนี้ผมว่าดีมีความสามัคคีในการประชุมผมเรียกว่าแทบทุกระดับเลยแหละ แต่ผมคิดว่า เอ็ม โอ ยู ที่เขาเซ็นเซ็นไปใน summit ทั้งหลายเซ็นไปเยอะแยะไปหมดผมก็เซ็นได้ นะเซ็นเป็นร้อยๆฉบับผมไม่รู้ว่าเขาทำอะไรมั่งแต่ไม่เป็นไรมันเป็นภาพที่เราเอามาเห็นไงนะผมว่าคิดว่าทุกอย่างเนี่ยดีในระดับหนึ่งทีเดียว นอกจากเรื่องเขามีความสามัคคีกันดีนอกจากไอ้เรื่องสเปรดลี่ที่ไอ้ ทางทางใต้ของจีนเนี่ย อันนั้นก็มีปัญหากันหน่อยอยู่ดีอยู่มาวันหนึ่งไม่ ไม่มี communique joint communique ออกมานี่ก็เป็นเรื่องแปลกนะฮะ เรื่องเรื่องอีกอีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง พี อาร์ ประชาสัมพันธ์เรื่องอาเซียนผมคิดว่าหลายๆคนในประเทศไทยอ่ะ ไม่รู้ว่าธงอาเซียนเป็นยังไง หน้าตาเป็นยังไงแล้วหลายๆคนในนี้ก็คงไม่รู้ ว่า ประเทศพม่าเขาเปลี่ยนธงชาติไปสิบหกเดือนแล้ว นะ อันนี้เป็นเรื่องแปลกเมื่อวานนี้ผมไป สัมมนาขออนุญาตเมื่อวานนี้ไปสัมมนาที่จัดโดยกรมเจรจา สิ่งแรกที่ผมเข้าไปดูพวก roll up นี่ก็คือ ธงของประเทศต่างๆพอผิดปั๊บผมจะเข้าไปบอกเลยบอกนี่คุณเป็นกรมเจรจานะเรื่องนี้สำคัญมากเป็นประเด็นที่คุณต้องแก้เลย ธงพม่าเขาเปลี่ยนไปแล้วนะเมื่อวานนี้ผิด ผมก็เลยบอกให้คุณนี่เป็น originator คุณต้องคุณต้องทำให้ถูกนะ เราจะสังเกตว่าเรื่อง infrastructure เรื่องสาธารณูปโภคเรื่องเส้นทางคมนาคมผมว่าไปได้ดีนะแต่ว่าควรจะดีกว่านี้ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง scorecard scorecard ซึ่งเป็นเหมือนกับ เค พี ไอ ไปวัดว่า อาเซียนที่บอกรวมกันเราจะทำนี่ทำโน่นตาม blueprint ทำไปได้มากน้อยแค่ไหน ผมว่าอันนี้เนี่ยเป็นเครื่องวัดให้ รัฐบาลของอาเซียนมาบอกประชาชนทั่วไปของอาเซียนว่าเออฉันทำอะไรไปบ้างแล้วนะ แต่ว่ามีประโยชน์หรือประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน สำหรับ เอ อี ซี สำหรับทางภาคเศรษฐกิจผมคิดว่าภาคเอกชนจะมองแต่ว่า ไอ้ที่ทุกอย่างที่ออกมาและที่ทำไปเนี่ยทำให้ฉันสามารถ save ตังค์ได้หรือเปล่า สามารถทำให้ฉันมีกำไรมากขึ้นหรือเปล่า อะไรเหล่านี้เป็นต้นถึงจะบอกว่าเออสำเร็จจริงเพราะฉะนั้น scorecard ผมคิดว่าเออก็เป็นก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ก็ไม่ใช่ว่า เราจะไปมอง scorecard แล้วบอกเออเขาทำได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณต้องสังเกตดูรัฐบาลเขาจะบอกว่าเขาทำดีเสมอ อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ประภัสพูด แต่วันนี้ผอ.สุพัฒน์มาบอกว่ายังไม่ค่อยดี นะโอเค คราวนี้อย่างเงี้ย เราต้องไม่หวังอย่างที่อาจารย์สุชัยว่าไม่หวังว่า เอ อี ซี จะแข็งเท่า อี ยู ของเราอ่อนกว่าเยอะ แต่บอกตามตรงเลยไอ้ที่แข็งก็กำลังอ่อน เพราะ อี ยู ตอนนี้ก็มันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะฮะ แล้วผมคิดว่า